สวัสดีครับ วันนี้ก็เปลี่ยนยางขอบประตูของ Fortuner นะครับ Fortuner รุ่นนี้จะเปลี่ยนง่ายนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ถอดกาบตัวนี้ก่อนนะครับ กาบตัวนี้ก็สามารถงัดขึ้นมาได้เลยนะครับ มันจะเป็นกิ๊บล็อกแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงยางเก่าออก แล้วก็ติดตั้งใหม่ได้เลยนะครับ อันนี้คือผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้ารูปเดิมนะครับ ตัวนี้จะเน้นกันเสียงนะครับ คุณสมบัติ เน้นเสียงภายนอกเข้าห้องโดยสารก็จะประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เสียงก็จะเงียบลง ติดตั้งง่าย ตัวนี้ใส่ยาง สิบหก มิลนะครับ เอาแบบปิดเบาๆไม่ไม่ไม่แน่นมากนะครับ ปิดง่ายๆนะครับ ถ้าใส่ยางหนาก็การปิดก็จะยากกว่านี้นะครับ อันนี้ปิดง่ายๆ Fortuner ยาง สิบหก มิลนะครับ ยาง สิบหก มิลก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่มาก แต่ก็จะใหญ่กว่ายางเดิมอยู่นิดนึงนะครับ ปิดง่ายครับรุ่นนี้ แล้วก็การเข้าโค้งดีนะครับ ยางไม่หัก Fortuner รุ่นนี้ก็จะเปลี่ยนทั้งยางฝาท้ายด้วย ยางฝาท้ายก็จะมีเฉพาะนะครับ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ยางฝาท้ายของ เอส ยู วี แล้วก็เป็นยางฝาท้ายของรถเก๋งก็จะใส่รถเก๋งนะครับ ตัวนี้เราก็จะใส่ของ เอส ยู วี มันก็จะหนากว่าแล้วก็ใหญ่กว่าของรถเก๋งนิดนึงนะครับ ของ Fortuner แล้วก็รถทั่วไปมียางให้เลือกอยู่สองแบบนะครับ มียาง สิบหก มิล แล้วก็ยางหนานะครับ ตัวนี้จะหนา อันนี้ก็ถ้าใส่ก็จะปิดยากขึ้นมานิดนึงครับ ตัวนี้ อันนี้ยางหนาแล้วก็ยางพวก เอ็ม จี พวกนี้ก็จะเป็นยางเฉพาะของเขานะครับ ใส่ยางสองชั้น แล้วก็พวกรถตู้ก็เป็นบางรุ่นที่ใส่ยางสองชั้น สอง สองชั้นนะครับผม คันนี้ร้านเราอยู่ตลาดศรีวารีพลาซ่านะครับ ซอยวัดศรีวารีน้อย ตำบลบางสโลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ร้านจะเปิด สิบเอ็ดโมงนะครับ ถึงประมาณ ห้าโมงเย็น ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่อยู่ร้าน เพราะว่ามีธุระเยอะช่วงนี้ครับผม ขอบคุณครับ